สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวย เช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน วันเสาร์นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคน คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี จะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนขาใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ สิบสี่ ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ สิบสี่ นะคะ ใจให้เด่น เจ็ด และ หก มา ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม พี่น้อง หก หลุดนะคะ คู่ เจ็ด เจ็ด ใจไม่ได้จับคู่ให้เนาะพี่น้องจับแต่ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ เจ็ด เจ็ด ใจกระจงให้เพิ่นออกเนาะพี่น้อง ใจก็นึกว่าสิบ่มาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเบิ้ล เจ็ด เจ็ด มันเป็นของวันเสาร์นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาไหม หนึ่งมาเด้อพี่น้อง หกหลุดเด้อจ้า ไปต่อลุ้นต่อวันที่ สิบห้า นะคะ เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะทุกคน ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้อง แล้วแต่ความมักความชอบนะคะทุกคน คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะ วันที่ สิบห้า นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่ สาม และ สอง นะคะ มาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคน สาม เจ็ด สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สอง นะ สอง นะคะทุกคน สอง หก สอง เจ็ด สอง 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 หนึ่ง นะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ก็คือ สาม สอง สอง สาม นะคะทุกท่าน เป็นยังไงเนาะพี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้พี่น้อง บ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สถิติมีเขามีหลุดนะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ชอบวันนี้นะคะทุกคน ใจชอบอยู่ที่ หก สาม สาม หก ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านพี่น้อง ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เผื่อทุกท่านจะ ถ้าไม่ชอบเด่นแยกที่ให้นะคะ เลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะทุกท่านเจ็ดกับสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโซกๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ